นี่อย่างไรเหนียวเหนียว โอ้แมนครับ <laughs> ขี้
รู้
ทุกครั้งที่นัดหมาย ท่านก็มาสายแทบทุกครั้ง10 ปีที่แล้วอ้างว่ารถติด ครั้งเนี่ยจะอ้างว่ายังไง
ที่บ้านข้าน้ำมันท่วม เรือของข้ามันล่ม ข้าจะมาสาย
เอาละข้าอยากจะรู้ว่าท่านจะมีฝีมือล้ำหน้ามากแค่ไหน
ข้าก็เช่นกัน ตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมา ข้าอยากจะรู้ว่าฝีมือของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน เฮ้ย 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 เป็นไงเฮ้ย เจอฝ่ามือวักข้างเท้า
โอ้ ห่างกัน10 ปี ท่านมีแสงเหมือนกันเหรอ
ใช่
ไปอยู่สตาร์บอมาเปล่า
เฮ้ยเข้าใจผิด
ดูของข้าบ้าง
มีอะไร
โอ้โห
ไม่ ลูกศิษย์ เป็นไงบ้าง
นึกไม่ถึงเลย ว่า10 ปีที่ผ่านมา ฝีมือท่าน ก้าวหน้ามาก
ข้าเสียใจที่ลูกศิษย์ข้า เป็นเช่นนี้ ข้าต้องพาลูกศิษย์ข้ากลับวังค้างคาวก่อนอีก10 ปีข้างหน้าเราก็พบกันใหม่
โอ้ โอ้โอ้เจ็บแขน โอ้โอ้ยหัวสิหัวอะไรหลุดมาหน่อยโอ้ย ไม่อย่างนี้ อะไรวะ เฮ้ย นั่นกระบี่กูนะ มึงจะพาหาพองบัว นี่ 1 2 3 4 5 1ยังอยู่ครบดีว่ะ คงเป็นฟ้าลิขิต บ่เอาก็ได้เว้ย
ทำไมตายถึงไม่แจ้งให้ฉันทราบอ่ะ
ไม่ทราบครับ
แล้วทำไมจัดการศพถึงไม่บอกฉัน
ไม่ทราบครับ
ไปดูหน่อยสิเขาต้องการอะไร
ผมไม่กล้าครับ
เฮ้ยจบไปแล้วโอ้ย
ต้องการอะไรอ่ะ
ลูกพี่เขาต้องการอะไรอ่ะ
ไม่ต้องพูดนะขยี้อย่างเดียว
อ๋อได้ครับ ขยี้เอาโอ้ยอ้าวยังไม่ได้ขยี้อ่ะ เฮ้ย โอ้ย
เฮ้ยมันต้องกู ขอโทษผมจำคนผิดนะเฮ้ยพวกเราครับ
อ้าว นี่ไปเขาเตะคนละทีสองที มันยังไงลูกพี่
ก็บอกแล้วว่าจำคนผิดนะช่างมันเถอะนะถูกตีนวันละนิดสบายสบาย ไปกลับ
เอ๊ะทำไมคุณกว้านยังไม่มาสักทีคะ
ไม่ต้องรอเขาก็ได้
ตามกฎหมายต้องรอให้เขามาถึงก่อนถึงจะอ่านพินัยกรรมได้อะ
แม่คะ แม่ พี่กวนกลับมาแล้วค่ะ แม่ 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 พี่ก็กลับมาแล้วค่ะ
มาก็ดีแล้วจะได้อ่านพินัยกรรมสักที นี่แหละ ทายาทของนายไพฑูรย์แซ่เหลา
ขอโทษด้วยนะคะขอหนังสือเดินทางของคุณดูหน่อยเพราะตามกฎหมายต้องพิสูจน์ว่าคุณคือลูกของผู้ตายจริง ฉันจึงจะสามารถอ่านพินัยกรรมได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฉันจะอ่านพินัยกรรมเลยนะคะ พินัยกรรมวันที่ 18 สิงหาคม คริสต์ศักราช 2008 ข้าพเจ้านายไพฑูรย์แซ่เหลา มีทนายความชื่อนายแสงทองประสิทธิ์ซึ่งเป็นทนายความประจำตระกูลเป็นพยาน ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับข้าพเจ้าหรือมีอันเป็นไปทรัพย์สินและธนบัตรทั้งหมดของข้าพเจ้าขอมอบให้กับลูกชายของข้าพเจ้า คือนายกว้านแซ่เหลา 50% ส่วนที่เหลืออีก 50% ของทรัพย์สินและธนบัตรทั้งหมด ขอมอบให้กับลูกสาวคนเล็กของข้าพเจ้าคือนางสาวทับทิมแซ่เหลา ทางด้านภรรยาของข้าพเจ้าคือนางอ้อยแซ่เหลา มีสิทธิ์ในเคหสถานของข้าพเจ้าจนกว่าจะสิ้นอายุไขของภรรยาข้าพเจ้า ในกรณีที่บุตรของข้าพเจ้าบุคคลใดบุคคลหนึ่งเสียชีวิต ทรัพย์สินที่ข้าพเจ้าสัญญาจะแบ่งให้ ขอยกให้กับผู้ที่มีชีวิตอยู่แต่ถ้าหากบุตรของข้าพเจ้าทั้งสองเสียชีวิตทั้งคู่ ทรัพย์สินทั้งหมดจะมอบให้แก่นางอ้อยแซ่เหลาซึ่งเป็นภรรยาของข้าพเจ้า ถ้าหากภรรยาของข้าพเจ้าไม่ยอมรับในทรัพย์สินที่ข้าพเจ้ามอบให้หรือมีอันเป็นไปต้องเสียชีวิตเช่นกัน ทรัพย์สินทั้งหมดของข้าพเจ้า จะขอมอบให้แก่ สหประชาชาติไทย ขอรับรองว่า ขณะที่ข้าพเจ้าได้ทำพินัยกรรมฉบับนี้ขึ้นมาข้าพเจ้ามีสติและสัมปชัญญะทุกประการลงชื่อไพฑูรย์แซ่เหลาเจ้าของพินัยกรรม
พินัยกรรมเฮงซวยเห็นฉันเป็นตัวอะไรอ่ะ ฉันขอตัวก่อนนะ
ดิฉันก็ต้องขอตัวกลับก่อนเช่นกันค่ะวันไหนว่างๆแล้วก็ช่วยแวะไปที่สำนักงานด้วยนะคะเพื่อเซ็นรับมอบพินัยกรรมฉบับนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ เจฟไปส่งพี่เขาหน่อยสิ เชิญครับ
เชิญค่ะ
เจี๊ยบ
คะ
มานี่หน่อยสิเจี๊ยบ
มีอะไรเหรอคะพี่
เจี๊ยบ งานศพพ่อเป็นเรื่องใหญ่นะ พ่อตายแต่ไม่ได้บอกพี่พี่เป็นลูกชายคนโตนะ
หนูว่าจะโทรไปบอกพี่อยู่แล้วอะแต่แม่เลี้ยงไม่ยอมให้หนูโทรบอกว่าพี่ปิดเทอมก่อนพี่ถึงจะไม่เสียการเรียน
อยู่ดีทำไมพ่อถึงเสีย
หมอบอกว่าพ่อเพลียมากและเสียด้วยโรคหัวใจ
ตอนที่พ่อเสียน่ะเจี๊ยบอยู่ไหม
ไม่อยู่ค่ะ
เจี๊ยบ แล้วหมูเนี่ย ติดต่อกับต้อยบ้างหรือเปล่า
อ๋อเขาบอกว่าพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวที่ชายหาดพี่ไปด้วยกันนะ ตอนนี้ฉันไม่เหลืออะไรเลยทำดีแล้ว
ใจะเย็นอ้อย พี่จัดการให้
คุณครับ มีอะไรใช่ผมไหมครับ
เอาเงินนี้ไปใช้นะจนกว่าฉันจะโทรไปตาม
ครับ
แม่อ้อย พยายามทำตัวเป็นแม่หน่อย
ไปกันเถอะพี่เร็วค่ะ
ว้ายตกใจหมดเลย ทำอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่เอาน้ำมาให้
โอ้ย
จับไปเลยจับไปเลยจะไปไหนจะไปไหน
สิ
จับไปจับไป
ตีเลยตีเลย
นี่นี่นี่
เฮ้ยหนีไปไหนเล่า
จะไปไหนเล่าจะไปไหนมานี่มานี่
นายกลับมาก่อนสิ
ไปไหนเล่า ตามอยู่แล้ว
นี่นะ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 หนีเลย
อะไรอ่ะ บ้าอะไรก็ไม่รู้
สู้เหรอ เป็นไง
อะไรไม่เลิกแล้วเลิกแล้ว
นี่นะหนีสิ
ไปตรงนู้นดีกว่านะ
หลายรอบแล้วนะเวียนหัว จะกลิ้งไปถึงไหนเนี่ย เบรกมั่งเหอะ